สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่างต๋อย บ้านดอนเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ คันนี้ก็ก็ยังอยู่เจ้า tena คันเดิมนะครับ ตอนนี้ เช็คระบบไฟนะครับ คลิปนี้เช็คระบบไฟนะครับเหลือสุดท้ายแล้วครับนี่ครับเก็บ เก็บสายไฟแล้วนะครับตรงนี้ขาด สามสี่ เส้นนะครับ ก็ เก็บใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ไฟหน้า ขาดบ่อยนะครับเวลาเร่งแล้วขาดหน้าหลังนะครับ ก็แผงชาร์จเสียนะครับอาการนี้คือแผงชาร์จเสียนะครับก็เปลี่ยนแผงชาร์จใหม่นะครับตัวเก่าก็ ทิ้งไปนะครับ ได้ตัวใหม่ใส่แล้วครับ ก็จะมีเพิ่มมาคือปั๊มเบรกนะครับปั๊มเบรกบนล่างสายเบรกนะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงอีกครั้งนะครับให้ดูไฟด้วยนะครับก็ ก่อนจะส่งงานวันนี้นะครับก็จะประกอบชุดสีแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายติดนะครับไฟเลี้ยว ไม่ได้นะครับสวิตช์เสียนะครับ เนื่องจากอายุเยอะนะครับรถอายุเยอะแล้วนะครับ ก็ผมจะตั้งทูทีให้ลงเยอะหน่อยนะครับให้มันมีควันหน่อยเพราะว่าเราทำใหม่นะครับ เราทำใหม่ก็ให้มันมีควันออกเยอะๆหน่อย เพื่อการหล่อลื่นที่ดีขึ้นนะครับ โอเคแล้วนะครับ เช้าสตาร์ทง่ายนะครับ ระบบกรอง น้ำมันก็ตัวใหญ่กรองใหญ่นะครับ ใช้อีกยาวๆเลยครับทีนี้ถ้าทูทีไม่ขาดนี่ สามสี่ปีนี่สบายนะครับ สามสี่ปีสบาย ก็ ตอนนี้แกแนะนำให้แกเอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วให้แกไปลองวิ่งดูก่อนครับที่แรก เขาจะเปลี่ยนชุดสีใหม่หมดเลยนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ลองวิ่งดูก่อนสักเดือนสองเดือนนะครับ แล้วค่อยมาเปลี่ยนชุดสีนะครับ โอเคแล้วนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับ สั้นๆนะครับให้ดูว่า ทำอะไรบ้างนะครับเจ้า tena นะครับก็จบที่ สุดท้ายที่ชุดไฟนะครับ จบแล้วนะครับของใครที่เป็นอยู่นะครับรถสองจังหวะหรือสี่จังหวะก็ตามนะครับที่เร่งแรงๆแล้วไฟขาดนะครับ ก็ ให้ดูที่แผงชาร์จนะครับ ตัวนี้ คุมระบบไฟไม่ให้ไฟเกินนะครับ ส่วน ที่เคยเจอบางคันก็เร่งแรงๆถึงมีไฟสว่างก็ ดูที่แผงชาร์จเหมือนกันนะครับ นะ ก็ คลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้นะครับมัน ให้ดู ว่าทำอะไรบ้างนะครับ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ